ชื่อนี้มายังไงอะคะพระแม่คะ
คือ
แต่ชื่อก็ช่างเข้าเนอะ
ใช่ใช่ใช่
มีเพจเพจหนึ่งค่ะ ชื่อเพจหนูน้อยบนยอดดอย เขาก็รู้เรื่องราวมั้งคะว่าบีจับคู่ให้ใครบ้างในวงการบันเทิงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเพจเนี่ยก็ตั้งขึ้นบีว่าเป็นพระแม่มาติกา แล้วพอดีว่ามีในคอมเมนต์นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบเหมือนบีใส่ชุดไทยแล้วก็เป็นล็อกเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวว่าเป็นพระแม่มาติกา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าใครอยากจะมาขอความรักก็ให้ห้อยล็อกเก็ตนี้เอาไว้อะไรอย่าง
อ่
อ๋
นี้ค่ะ
า
ออีกหน่อยต้องทำขายแล้วเนาะ
โอ้โห
<laughs> ค่ะ
อืม
เอาผลงานสร้างชื่อบ้างดีกว่าค่ะที่ผ่านมาคู่ไหนบ้างคะที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะก็ถ้าเป็นที่รู้จักอะนะคะ ก็จะเป็นคุณกันกันตถาวรกับคุณพลอย
อ่า ค่ะ
แล้วก็จะเป็นคุณแก้มบุ๋มกับคุณพีทอะ
อืม อื
อ๋อเหรอซึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ม
ล่าสุดหลายคนคาดหวังว่าจะให้เธอช่วยคุณอ้ำพัชราภาในปีนี้ซะหน่อย
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าทำได้นะพี่ว่าหนูจะต้องมีรูปปั้นอยู่ที่สี่แยกราชประสงค์
<laughs> เป็นการเปิดสำนัก
อันนี้ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะสำหรับพี่อ้ำเนี่ยค่ะ
จริงๆ
แต่หนูคิดว่าพี่อ้ำน่าจะต้องมีคนเข้ามาบ้างอยู่แล้วว่าสวยขนาดนั้น
<laughs>
อ
ครับอ่ะย้อนไปนิดนึงกันกับพลอยนี่มันเริ่มต้นยังไงอะฮะ
ืมค่ะ
คือบีอ่ะเป็นเพื่อนกับกันตั้งแต่มัธยม แล้วส่วนพลอยอัยดาเนี่ยเป็นเพื่อนตั้งแต่มหาลัย วันนั้นน่ะเป็นวันเกิดของพลอยพอดี และเป็นช่วงที่พวกเรากำลังเฮลแล้วก็เที่ยวกันพอดี ก็แค่โทรไปชวนกันบอกว่าเอ้ยอยู่ไหนมาเที่ยวกันไหม
ค่ะ
ไม่ได้มีความตั้งใจอะไร
กัน ไม่ได้มีความตั้งใจอะไรเลยค่ะ กันก็ไม่เคยพลาดอยู่แล้ว กันกันก็มาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
พอมาถึงปุ๊บกันก็มาเห็นพลอยพอดีแล้วกันก็แบบอุ้ยคนนี้ใครอ่ะ
อืม
อืม
ทำไมหน้าตาแบบน่ารักจัง บีก็เลยแนะนำว่าเออคนนี้พลอยนะ
ค่ะ
คนนี้กันนะอะไรอย่างเงี้ย ก็แซวๆกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไปดิวดิวกันเอาเอง
อ๋อคือทำ
อื
<laughs>
ให้สองคนมีโอกาสมาเจอกัน
ม มาเจอกัน
ค่ะ
แต่จะเดินไปได้ไกลแค่ไหนนั้นแล้วแต่เขาสองคน
อ่ะแต่อย่างน้อยก็เป็น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผู้บันดาลพรหมลิขิตนำ
เขามีมาปรึกษาอะไรกับเราบ้างไหมคะคู่นี้
ในช่วงระยะเวลานั้นก็มีบ้างค่ะ ก็เป็นเป็นช่วงวัยรุ่นพอดีใช่ไหมคะพี่ฉอดต่างคนก็ยังต่างเป็นตัวของตัวเองกันมาก
อืม
อืม
พอสมควรอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอระยะเวลาผ่านไปก็โตขึ้นก็เขาสามารถดิวกันได้ค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมอืม
เออ
แล้วคู่พีทกับแก้มบุ๋มล่ะคะ
ก็เหมือนกันค่ะ มางานของแกรมมี่นี่แหละค่ะอยู่ดีๆน้องแก้มบุ๋มอะเขาก็เดินมาสะกิดพี่บีพี่บีหาแฟนให้หน่อยสิบีก็แบบอืมๆได้
อ่ะ ค่ะ
ก็คือรับปากไปส่งๆก่อนเนาะใครแบบให้เราหาแฟนให้ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่หาให้นะ
ค่ะ
พออีกสองอาทิตย์ต่อมาน้องแก้มบุ๋มไลน์มาอีกค่ะ พี่บีหาแฟนให้หน่อยสิ หนูก็แบบอ้าวจริงจังนี่เริ่มคิดแล้ว
ถ้าถ้า ครั้งที่สองมันก็ดูจริงจัง
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครั้งที่สองก็เริ่มดูจริงจังแล้วหนูก็เลยเริ่มคิดแล้วเอ๊ะยังไงดีเนาะประจวบเหมาะกับเพื่อนบีเป็นคุณพีทอะค่ะที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เนี่ยโสดพอดี
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าให้บีหาแฟนให้
อืม
อ๋อเขาก็มาพูดพอดี
ใช่เขาก็มาพูดพอด
เออวันหลังคนโสดต้องพูดไปเรื่อยๆนะ
ี
หาแฟนให้หน่อยสิอะไรเงี้ย
มันจะได้อยู่ในหัวสมองอ่ะ
ใช่แล้วเราก็เลยอ๋อ pop up ขึ้นมาว่าอ๋อน้องแก้มบุ๋มก็โสด คุณพีทก็โสดอะ ก็ลองแคปรูปน้องแก้มบุ๋มมาส่งไปให้คุณพีทดูดีกว่าแต่ก็ยังมีอีกสัก
ค่ะ
สามสี่ คนนะนะคะ ให้คุณพีทแบบเออดูว่าชอบลักษณะแบบไหน
เอามีส่งไปหลายคน
มีบ้างค่ะพี่